สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะวันนี้ผม MonDEV ครับวันนี้ผมจะมานำเสนออาวุธที่อยากให้ pb นำกลับมาขายนั่นเองนะฮะ อ่าหนึ่งเลยที่ผมอยากให้กลับมาขายนั่นคือ Barrett นะฮะ sniper ของเรานั่นเอง อืม นี่นะฮะ Barrett ของเราลักษณะ sniper เป็นอย่างนี้นะฮะหลายคนคงอาจรู้ดีนะฮะที่ผมอยากให้นำกลับมาขายก็คือ มีหลายๆคนก็การ เอ้ยไม่ใช่ครับมีหลายๆคนก็โดนเกลียนจากการไปซื้อโค้ด Barrett จากพวกเว็บไซต์ที่ปลอมๆนะฮะก็คือ ปลอมมาขายโค้ด Barrett นั่นเองครับก็สำหรับคนที่ไม่รู้ก็ไปซื้อนะฮะก็คือก็โดนเกรียนนะฮะ ผมก็เลยอยากให้ทีมงานเนี่ย pb นำกลับมาขายอีกครั้งนะฮะ แบบซื้อเป็นวันก็ได้ฮะไม่ต้องสุ่มนะฮะสุ่มมันก็ได้ยากเกินนะผมว่าบางทีก็อยากให้นำกลับมาขายเลยนะฮะก็จะได้ลด การโดนเกรียนหน่อยนะฮะอืม อืมระบาดมากนะฮะก็อยากให้พิจารณาด้วยนะฮะ <laughs> สำหรับ Barrett ของเรา อ่าสองนั่นคือเจ้าอักบูนั่นเองนะฮะเออ ที่ผมอยากให้นำกลับมาขายนะฮะ นี่ฮะเจ้า เอ ยู จี เอ สาม บูนั่นเองนั่นคืออยากให้นำกลับมาขายก็คือ แม่งแรงฮะ <laughs> ปืนแรงครับผมปืนแรงได้ไว้ง่ายอยากให้มันกลับมาขายครั้งฮะก็ จะมีสีสันในเกมนะฮะแต่มันก็กลับมาแล้วนะฮะแต่มันกลับมาใน โปรโมชั่นแจกนั่นเองนะก็คือต้องเติมพันกว่าบาทนะครับโอ้โหสองพันกว่าบาทนะใครจะไปเติมนะฮะนอกจากคนรวยๆนะคนไม่มีตังค์เราก็ไม่มีสิทธิ์จับเลยใช่ไหมฮะโอ้ เศร้านะฮะ <laughs> อยากให้นำมาขายแบบเป็นวันก็ได้นะฮะ อย่างอักทั่วไปอย่างนี้นะฮะ อืมก็คงเป็นไปไม่ได้นะแต่ผมก็อันนี้ความคิดส่วนตัวนะฮะสำหรับอักบูนะฮะ อ่าสามก็คือเจ้า Jackhammer นั่นเองฮะนั่นคือลูกซองของเรานะฮะ ลูกซอง Jackhammer นี่ฮะเป็นลูกซองแบบบ้องใหญ่ๆนะฮะ ที่อยากให้นำกลับมาขายก็คือจะเอามาสู้กับ macro ในยุคนี้นะฮะเออ แม่งสับไม่ทันมาเลยฮะมือเรานี่สับไม่ทัน macro เลยฮะ บางคนถามว่าเอ้าไม่มีตังค์ซื้อ macro เหรอกูมีฮะ <laughs> แต่ก็คืออยากให้มันนำกลับมาขายนะฮะ จะได้มายิงสู้กับ macro พวกโปรนะฮะรัวดีนักเหรอฮะ จัดอันนี้ไปเลยฮะนี่สำหรับคนไม่มีไม่ค่อยเล่นเมาส์ macro นะฮะ นี่ฮะยิงสาดไปแล้วกดค้าง <laughs> นี่ฮะเหตุผลที่อยากให้นำกลับมาขายอีกครั้งนะฮะ อ่าสี่นั่นคือเจ้าลูกซองเงินนั่นเองฮะ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด Silver เอส แอล นั่นเองนะฮะ นี่ฮะเจ้าลูกซองเมื่อสมัยก่อนเคยฮิตนั่นเองฮะสมัยนี้หาไม่ได้แล้วนะฮะก็คือเลิก ขายเป็นโค้ดถาวรนี่ก็ปีกว่านะสำหรับเจ้า เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด เอส แอล นะฮะซึ่ง ไอ ดี ใครมีในตอนนี้ก็ถือว่าแบบยังไง ก็คือ ไอ ดี หา เอ้ย ไม่ใช่ ไอ ดี มีปืนหายากนะฮะ เออ ว่าอย่างนี้นะฮะ นี่สำหรับเจ้า เอ็ม หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด นะฮะ ก็คืออยากให้นำกลับมาขายอีกครั้งจะได้ไม่ต้องซื้อพวกลูกซองย้อมสีบ่อยๆนะฮะ เราจะได้ซื้อทีเดียวเล่นทีเดียวนะ แต่มันก็น่าจะเป็นไปไม่ได้นะ เพราะทางฝ่ายพัฒนาเขาไม่ให้นำกลับมา ขายในแบบถาวรนั่นเองนะฮะ อ่า ห้านะก็คือเจ้ามีดกดมีดยิงนั่นเองฮะ หลายคนอาจเคยใช้นะฮะ และเคยโดนมันยิงใส่ด้วยนะฮะ นี่ฮะลักษณะ ทุยลักษณะเจ้ามีดบินของเราเองครับเรียกมีดยิงกันฮะ ซึ่งทางเกม pb ได้มีการนำออก เฮ้ย นำออกไปจาก คลังแสงแล้วนะ ซึ่งเมื่อก่อนมันเคยมีขายนะฮะ เอาออกไปด้วยประการใดผมก็ไม่ทราบนะ อันนี้ฮะ สงสัยจะมันจะเกรียนเกินหรือเปล่านะฮะ หรือมันจะมีแบบเวอร์ชันย้อมสีมาแทนนะฮะ ก็ เวอร์ชันย้อมสีมันก็เริ่มมีเข้ามาแล้วนะสำหรับเจ้ามีดนี้นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าจะเอาออกมาทำไมนะฮะ มีดมันก็อยู่ดีๆของมันนะฮะ อยู่มาหลายปีด้วยฮะ เพิ่งมาเอาออกไปไม่นานนี้เองฮะสำหรับเจ้ามีดกดนี้นะฮะ อ่า หกก็คือเจ้าหน้ากาก พี บี ที เอ็น นะฮะ อ่า สิ่งสุดท้ายที่อยากให้นำกลับมาขายนะฮะ นี่เองฮะสำหรับเจ้าหน้ากาก พี บี ที เอ็น นะฮะ หน้ากากอีเวนต์ สำหรับถูกจัดทำขึ้นเพื่ออะไร อะไรระลึก งาน พี บี ที เอ็น นั่นเองครับ ไว้ง่ายฮะ เห็นไหมสัญลักษณ์ พี บี ที เอ็น มันจะอยู่ประมาณข้างตรงแก้มนะฮะ เป็นหน้ากากดำล้วน แต่ สถานะแม่งโคตรโหดเลยฮะ โอ้ หน้ากากเลยนะฮะ power บวกสิบ ป้องกันบวกสิบฮะ นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่เกราะกับหัวกระสุนนะฮะ โอ้โห ถ้าใส่เพิ่มอีกนี่ สุดยอดของความเกรียนนะฮะ เจ้าหน้ากาก พี บี ที เอ็น เลยอยากให้นำกลับมาขายอีกครั้งฮะ ก็อยากจะสัมผัสสักครั้งนะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ มันจะยิงตายง่ายหรือเปล่าฮะ นี่ฮะ สิ่งที่อยากให้นำกลับมาขายก็มีประมาณหกชิ้นนั่นเองนะฮะ หกสิ่ง หกอาวุธนั่นเองนะฮะ ยังไงก็ฝากไปพิจารณาด้วยนะฮะ ทุกคนอยากให้นำอะไรนำกลับมาขายบ้างสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หากชอบใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย